2ว่านมงคลที่แอดมินนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ เป็นว่านมงคลยอดนิยมค่ะ ซึ่งโบราณว่าหากปลูกไว้ที่บ้านจะมีเงินทองไม่ขาดมือ เสริมดวงโชคดี ค้าขายร่ำรวย แถมยังช่วยป้องกันคุ้มภัยให้กับผู้ที่อยู่ในบ้าน ทั้งยังมีชื่ออันเป็นนามมงคล นำมามอบให้คุณผู้ชมทุกท่านที่รักต้นไม้สายเขียว หรือท่านที่กำลังมองหา อยากได้ต้นไม้มงคล ว่านมงคลมาปลูกไว้สักต้น แต่ก่อนที่จะปลูกว่านมงคลหรือต้นไม้มงคลนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านมีเคล็ดลับที่สำคัญ คือผู้ปลูกนั้นต้องขยันทำงาน รู้จักอดออมทางการเงิน ใช้ให้น้อยกว่าที่หามาได้ และที่สำคัญท่านต้องทำบุญ คิดดีทำดีพูดดี รักษาศีลห้า แล้วต้นไม้มงคลว่านมงคลนั้น จะช่วยเสริมดวงทุกท่านให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรม และการกระทำ รวมถึงโชคของแต่ละท่านด้วยค่ะ ซึ่งว่านมงคลที่แอดมินนำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านในวันนี้นั้น มีว่านมงคลอะไรบ้าง เราไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ ว่านมงคลต้นที่2ว่านรวยไม่เลิก ว่านรวยไม่เลิก จัดเป็นหนึ่งในว่านมงคล เป็นไม้ประดับมงคลที่มีลักษณะพิเศษค่ะ ที่แผ่นใบมีสีเขียวอ่อน และมีจุดประสีเขียวเข้มทั่วทั้งแผ่นใบ ว่านรวยไม่เลิก เป็นพืชที่ปลูกง่ายดูแลง่าย มีหลากหลายสายพันธุ์ นิยมปลูกลงในแปลงจัดสวน ปลูกใส่กระถาง วางตั้งในอาคาร บ้านเรือน ตามระเบียงคอนโดทำให้ดูสวยงาม ดูผ่อนคลาย และยังเป็นต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์ มีความสวยงาม ไม่แพ้ว่านมงคลอื่นๆเลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศ และช่วยกำจัดมลพิษในอาคารได้ด้วยค่ะ ว่านรวยไม่เลิกนั้นนะคะ เป็นว่านที่มีหัวหรือหน่อ อยู่ใต้ดิน ทุกส่วนของลำต้นอวบน้ำค่ะ ใบเป็นใบเดี่ยว รูปหอกเป็นแผ่นยาว เรียงสลับกัน มีปลายใบแหลม ใบของเขาจะหนานุ่ม ลักษณะพื้นใบจะมีสีเขียวอ่อน ไปจนถึงสีเขียวอมเทาค่ะ และที่พื้นใบนะคะ จะมีจุดประสีเขียวเข้ม เป็นจุดด่างกระจายตลอดใบค่ะ ส่วนดอกจะออกเป็นช่อนะคะ โดยก้านช่อดอกจะมีสีเขียว ดอกจะมีสีขาวขนาดเล็ก และมีดอกย่อยเป็นจำนวนมากค่ะว่านรวยไม่เลิกนั้น คนโบราณเชื่อว่าเป็นว่านมงคลที่ช่วยเสริมโชคลาภ ดึงดูดทรัพย์ เสริมดวงร่ำรวย เสริมการทำมาค้าขายดี เจริญรุ่งเรือง และเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนค่ะ หากบ้านไหนปลูกไว้แล้วมีลำต้นมีใบสวยงาม ออกดอก เชื่อว่าผู้ปลูกนั้นกำลังมีดวงชะตาชีวิตที่กำลังดี หรือบางท่านจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันค่ะ ดังนั้นจึงเป็นว่านมงคลที่เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า ผู้ที่รักแล้วก็สนใจต้นไม้ หรือมีความเชื่อเกี่ยวกับว่านมงคลที่ช่วยเสริมโชคลาภ ซึ่งเขามีนามมงคลว่าว่านรวยไม่เลิกนั่นเองค่ะ ว่านรวยไม่เลิกนั้นเพื่อความเป็นมงคลนะคะ ท่านให้ปลูกในวันพุธทางทิศตะวันออกของบ้านค่ะ ซึ่งถ้าหากท่านปลูกใส่กระถางก็ให้ตั้งไว้ในทางทิศตะวันออก เพื่อช่วยดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดเงินทองโชคลาภค่ะ แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก่อนรดน้ำว่านให้ท่านตั้งนะโม3จบ ตามด้วยคาถามหาลาโภโหตุภวันตุเม หรือจะสวดพุทธคุณเป็นจำนวน1จบก็ได้ค่ะ ว่านมงคลต้นที่1ว่านงาช้าง ว่านงาช้างถือเป็นอีกหนึ่งไม้ประดับมงคล ว่านมงคลยอดนิยม ทั้งในประเทศไทยและที่ต่างประเทศนะคะ จัดเป็นไม้ประดับบ้าน สามารถนำมาจัดสวน ทั้งยังเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่าย แล้วก็ทนทานมากด้วยค่ะ เป็นต้นไม้ที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการประคบประหงม ดูแลเอาใจใส่มากนัก แล้วยังเป็นต้นไม้ที่มีความโดดเด่น คือเขาเป็นไม้ล้มลุกที่ไม่มีใบ แต่มีรูปทรงแปลกตา คือเขามีลักษณะเป็นแท่งยาวคล้ายกับงาช้างค่ะ แถมดอกยังเป็นช่อสีขาว วางตัวเป็นชั้นๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ เพราะสาเหตุนี้ล่ะค่ะ หลายๆท่านจึงนิยมนำมาปลูกใส่กระถาง บางท่านนิยมปลูกแบบลำต้นตั้งตรงตามธรรมชาตินะคะ หรือบางท่านก็นำต้นของเขามาดัดบิดเป็นเกลียวพันหลายต้นเข้าด้วยกัน ทำให้ดูแปลกตาน่ามอง แล้วก็สวยงามไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆเช่นกันค่ะ ว่านงาช้างนั้นนะคะ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า ว่านงาช้างเขียว หอกสุรการ ว่านงาช้างลาย หรือหอกสุรโกฏค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ว่านงาช้างนั้นมีหลากหลายชนิดค่ะ แต่ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี คือว่านงาช้างเขียว หรือหอกสุรการค่ะ โดยจุดเด่นของเขาก็คือว่า ใบของเขาจะมีสีเขียวล้วนตลอดทั้งใบ และมีร่องตามแนวความยาวใบค่ะ แล้วอีกว่านชนิดหนึ่งคือว่านงาช้างลาย หรือหอกสุรโกฏคือใบของเขาจะเป็นสีเขียว และมีลายสีเขียวอมดำเป็นปล้องๆตลอดแนวความยาวใบค่ะ ซึ่งใบในที่นี้ก็คือที่เป็นแท่งยาวคล้ายกับงาช้างของเขานะคะ ในสมัยโบราณนั้นนะคะ มีความเชื่อว่า หากบ้านใดมีลูกสาว มักจะนิยมปลูกต้นว่านงาช้างไว้หน้าบ้านค่ะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของความสวยงาม ทั้งยังเชื่อว่าจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวงการค้าขาย ช่วยส่งเสริมโชคลาภ แล้วที่สำคัญนะคะ ยังเชื่อว่าเป็นว่านที่ช่วยในการปกปักรักษา ป้องกันจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ตลอดทั้งคุณไสย มนต์ดำ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายภายในบ้านได้ค่ะ นอกจากความเป็นมงคลแล้วนะคะ ว่านงาช้างยังขึ้นชื่อในเรื่องที่เขามีสรรพคุณทางยาสมุนไพรค่ะ คือเขาสามารถนำมาดื่มเป็นยาช่วยบำรุงร่างกายโดยการทานแบบต้ม สรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต ทั้งยังช่วยในเรื่องของการอยู่ไฟของคุณผู้หญิงทั้งหลาย ให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ช่วยขับปัสสาวะ และยังช่วยในเรื่องความสวยความงามของคุณผู้หญิงค่ะ คือช่วยลดปัญหาจุดด่างดำบนใบหน้า ทำให้หน้าเรียบเนียนกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ แล้วก็ช่วยลดการเกิดโรคภูมิแพ้ได้ด้วยค่ะ การปลูกว่านงาช้างนะคะ นิยมใช้วิธีแยกเหง้าปลูกเป็นหลักค่ะ โดยการขุดแยกเหง้าอ่อนมาแยกปลูกเป็นต้นใหม่ ส่วนดินที่ชอบคือดินร่วนซุย และดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูง แล้วก็ดินต้องมีความชื้นตลอดเวลานะคะ เป็นต้นไม้ที่อยู่ได้ตั้งแต่แสงแดดรำไร ไปจนถึงแสงแดดจัดๆเลยค่ะ แต่ว่าไม่ควรตากแดดจัดไว้ทั้งวันนะคะ เพราะอาจทำให้ต้นของเขาสีซีด หรือเกิดอาการไหม้ได้ค่ะ หมั่นรดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่KORAPIนำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระ ต้นไม้มงคล ว่านมงคล ความเชื่อ สุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็ได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ